แหมพูดถึงเรื่องของวัดแล้วเราก็จะนึกถึงศิลปะวัฒนธรรมต่างๆของไทยใช่ไหมพูดถึงศิลปะชาติไทยไม่เคยแพ้ชาติใดในโลกนะคะจะพาไปดูความสวยงามของวัดมีรูปปั้นประดับโบสถ์วัดไทยที่สวยงามแปลกตาที่ไหนยังไงบ้างไปดูกันเลย
คุณผู้ชมครับถ้าเอ่ยถึงความงามของศิลปะไทยแน่นอนว่าไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอนโดยเฉพาะความสวยงามของวัดไทยล่าสุดเกิดเรื่องราวฮือฮาเมื่อมีรูปปั้นประดับโบสถ์วัดไทยสุดแปลกตาเกิดขึ้นจะแปลกตาขนาดไหนไปชมกันเลย ชาวบ้านที่จังหวัดนครราชสีมาพากันฮือฮาครับเมื่อได้เห็นรูปปั้นยักษ์เฝ้าประตูโบสถ์วัดม่วงอยู่ในท่านั่งหลับสวมนาฬิกาและถือเรือดำน้ำแทนกระบอง รูปปั้นยักษ์สองตนในท่านั่งหลับชันเข่าเฝ้าอยู่บริเวณทางเข้าประตูโบสถ์ทั้งสองข้างนี้สร้างความแปลกตาและทำให้ผู้ที่พบเห็นพากันฮือฮาเป็นอย่างมากโดยด้านขวาของโบสถ์รูปปั้นยักษ์จะสวมหน้ากากอนามัยมือซ้ายถือเรือดำน้ำแทนการถือกระบองส่วนด้านซ้ายของโบสถ์รูปปั้นยักษ์ไม่สวมหน้ากากอนามัยแต่จะสวมนาฬิกาสองเรือนไว้ที่ข้อมือขวาพร้อมติดป้ายที่นาฬิกาว่ายืมเพื่อน ขณะที่มือซ้ายก็จะถือโทรศัพท์มือถือด้วยซึ่งหลายคนเพ่งพินิจพิจารณาแล้วก็บอกว่าเอ๊ะทั้งหน้าตาทั้งท่าทางของรูปปั้นยักษ์นี้ดูคล้ายกับนักการเมืองระดับบิ๊กเลยทีเดียวคุณปุณธนชัยม่วงประกายช่างปั้นประจำวัดม่วงและเจ้าของผลงานเล่าว่าเจ้าอาวาสวัดม่วงได้มีแนวคิดให้สร้างรูปปั้นยักษ์นั่งหลับขึ้นมาเมื่อสองเดือนก่อนเพื่อเป็นกุศโลบายและเป็นปริศนาธรรมโดยรูปปั้นยักษ์ที่อยู่ตามโบสถ์จะเรียกกันว่าทวารบาลหมายถึงผู้รักษาประตูทางเข้าออกก็เปรียบเสมือนเราทุกคนหากไม่ตั้งสติให้ดีก็จะเปิดโอกาสให้กิเลสเข้ามาครอบงำได้ส่วนการที่ยักษ์ถือเรือดำน้ำและสวมนาฬิกาข้อมือก็เพื่อให้มีความร่วมสมัยโดยนำเรื่องราวปัจจุบันสอดแทรกไปในรูปปั้นหลังจากภาพถูกเผยแพร่ตามสื่อต่างๆก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางโดยเฉพาะทางการเมืองและเพื่อมิให้เป็นการขยายประเด็นรวมทั้งความสบายใจของทุกฝ่ายทางด้านเจ้าอาวาสวัดจึงมีการปรับเปลี่ยนนาฬิกาเป็นกำไลแทนโทรศัพท์มือถือก็เปลี่ยนเป็นพระคัมภีร์ส่วนรถถังที่อยู่ข้างๆให้นำออกและเรือดำน้ำก็จะเปลี่ยนเป็นถือกระบองแทนขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการแก้ไข เบื้องต้นได้นำสีขาวมาทาปิดบังไว้เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดและขอยืนยันว่าไม่มีเจตนาทางการเมืองเป็นเพียงคติคำสอนใจเท่านั้นและในส่วนมุมอื่นๆยังมีรูปปั้นซุปเปอร์ฮีโร่ยอดมนุษย์ที่ปราบเหล่าร้ายอย่างไอรอนแมนและสไปเดอร์แมนด้วยสามารถมาเดินชมได้เหมือนเดิม
โอ้โห วัดนี้ไม่ธรรมดาจริงๆเฮ้ยคุณทำอะไรอ่ะ
เขากำลังฮิตเรื่องใหม่อะไรนะ
ด็อกเตอร์
<laughs> มีไหมยังไม่มาที่วัดนี้ยังไม่มาใช่ไหม
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเผลอๆเดี๋ยวมากันครบทีมแน่ๆ
อ่า ค่ะ